วใจ
และนอกความหักเป็นจังใดและนอกความหักที่เคยหอมเคยกอดคิดหอดแล้วน้องหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาไม้และปันปานที่ฟ้าลืมฟ้าแล้วบอกให้คอยยังจำได้บอกคำสัญญายังจำได้บอกแต่ได้พอทอ คิดฮอดเด้อความหักแท้ป่านนี้อยู่ใส
ยังคิดถึงเธอ นะ ชีวิตที่มีเธอ นี่คือเรานั้นฉันมีความรัก พอท้องทะเลก็ฟ้าแสนไกล บอกเธอได้ไหม คอย
อยู่ใส่น้องความหัก โอ้ยโอ้ย
คิดถึงเธอ นะ ชีวิตที่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ช่างดูโหดร้าย ท้องทะเลก็ฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหม กลับมาได้ไหม ยังคิดถึงเพียงเธอ
ตอนนี้ทุกคนจะหนีแล้ว
โอเค ต่อไปนะที่จะมาถามเรื่อง ที่คิดเอาไว้อ่ะ
อ๋อ หกข้อค่ะ
อืม
ก็เป็นอารมณ์เหมือน คนรักแล้วก็เหงา
อืม
ใช่ต่างคนต่างแบบเหงาคิดถึงเงี้ย ใช่อยู่ทุ่งนา
นั่นแสดงว่าไม่เจอกัน
ไม่เจอกัน
อืมไม่เจอกัน
โอเค นั่นแสดงว่าไม่เจอกันมันจะเป็นอย่างนี้ feel ของวัยรุ่นของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้นะแม็ก แม็กต้องเหมือนเดิมเรียง dynamic ของเพลงก่อนหนึ่งเรียงภาพให้มันเบาไปหาหนักแต่ตอนเนี้ย แสดงว่าตอนแรก feel อย่างเดียว ไม่มี beat มาเกี่ยวข้องแสดงว่าให้ groove ตัวไม่ได้
ครับ
feel อย่างเดียวไอ้พวกเนี้ยเอาไปใช้ตอนที่มีจึ๊กจึ๊กจึ๊กเราค่อยไล่ขึ้นไอ้พวก groove ตัวเจ็บชาวล็อกอะใช้ได้แต่เพียงแค่แม็กก็จะมีปัญหาเวลาเก่งเป็นอย่างนี้ คือรูปขาแม็กโอเคแต่เพียงแค่ เวลาแม็กเดินอะแม็กจะเดินอย่างนี้
มันปกติมาก
ใช่ ก็คือตอนนั้นเวลาเดินเป็นปกติของเราอ่ะปุ๊บอันนี้คือเราพอเราจะเดินมันต้องปิดช่องว่างแล้วเราค่อยหย่อนขาออกทีละข้าง ต้องฝึกอ่ะมันคือปกติ ยังไงก็ได้กางขาแต่ว่าเวลาไปมันคือต้องปิดช่องว่างก่อน ปุ๊บแอนค่อยกางใหม่เวลาที่จะไปเพราะว่าเราลืมไป อันนี้ต้องฝึกก็มันเป็นบุคลิกภาพต่อไปนะ ของมุก มุกลองรำให้พี่ดูหน่อย
ลำเหรอคะ
ฟ้อนอ่ะฟ้อนหมอลำ
โอ้ยหนู
เอา เท่าที่เรารู้สึกนะ เข้าใจใช่ว่าไม่รู้ว่าเราไม่เป็นแต่ว่ามันจะมีสัญชาตญาณบางอย่างที่ทำได้
ค่ะ
ลองอีกที อยู่นี่มุกแม็กอยู่นู่น
ลำเหรอคะ
เอาเท่าที่รู้สึกก่อนที่พี่จะทำก่อนที่พี่จะเอาอะไรใส่เข้าไปให้
โอเค หนู
อันนี้พี่พยายามทำภาพแต่ละอันในหัวหนูให้มันชัดนะแต่เพียงแค่ ต้องมีของตัวเองก่อน ปล่อยเป็นตัวเองก่อนพี่มีของพี่แหละแต่เพียงแค่ดูความเป็นไปได้
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายกันคนเริ่มหมดไฟ
feel อย่างเดียวเลย สมมติว่าให้เดิน
วันที่อาทิตย์ร้อนแรงมาจากฟ้า
ดีขึ้นตอนนี้ยังมีสติ
ใครก็นี้ไม่อยาก
คิดตลอดกาล
หา ยใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนก่อนฤดูกาลเปลี่ยนแปลง ไม่มีเหตุผลฟ้าครามงามดอกสวยไม้งามให้เหี่ยวขาดความรักในกำลัง หัวใจ
เป็นจังไดล่ะนอกความหักเป็นจังไดล่ะนอกความหักที่เคยหอมเคยกอดคิดหอดแล้วนะหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาไหมและหน้าตาที่ป่าได้ฝ่าแล้วรอ
แม็กยืนอยู่เฉยๆ
โอเคพอ
บอกให้คอยยังจำได้คนรู้ เล่นเต้นได้หมดยกเว้น
เป็นงี้นะ ของแม็กอะการใช้บีทของแม็กเป็นงี้เดี๋ยวบอกให้ก่อน เท่ๆอะ เข้าใจ feel ใช่ไหมอันนี้แค่เรียงให้ฟังนะเท่แบบแม็กไม่รู้ไม่เป็นไง
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมน
เมโลดี้ล้วนๆน้อยๆ
คล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับ
ร้องอย่างเดียว
ใครคนนี้เหมือนไม่อยาก หายใจ
มันไม่ได้เก็บทุกอัน โอเคไปงี้
โลก
เพราะว่าเวลาเรียง feel อะถ้าเราเอา feel นำใช่ป่ะงั้นแสดงว่าเมโลดี้ต่อไปอะมันไม่ได้มีความสำคัญมากเยอะขนาดนั้นแสดงว่าค่อยๆเก็บ บางอันที่รู้สึกถ้าพอเราเก็บเนี้ยมันจะเริ่มสนุกถ้าเราเก็บทุก beat แสดงว่าความสนุกมันจะอยู่ท้ายๆหน่อยอันนี้แค่เรียงนะต่อไปมุกมาซ้อมลำกับพี่ อ่ะลำ
ครูปอรำเป็นเหรอครับ
ไม่เป็น
เอา
แม่กินลูกก่อน
ไฟจันทราที่อาบแสงและดวงดาวลง
แต่ว่า
คล้ายดัง
เราลำแค่เป็นกิมมิกนะ
ไฟ
นิดหน่อย
ที่อาทิตย์ร้อนแรงและจากฟ้ามาเคยลงใครคนนี้ไม่มีอย่าง
ยิ้มมา
หายใจ
เนี่ย นิดหน่อย เก็บบิดใหญ่
โลก
แล้วร้องต่อ
ที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าหรือ
แม็กเดินไปทางอื่นได้นะ
เป็นไป ไม่มีฝนฟ้าความงามก็สวยไหมงามให้เห็นขาดความรักไร้กำลัง หัวใจ
น้อยๆโอเคเป็นอย่างนั้น จะสอนรำอันนี้เวลาไม่ต้องแบบเยอะอะแค่เอาเป็นกิมมิคใช่ไหม ให้หนูออกมาข้างนอก อย่าให้มันบังหน้าม้วนอย่างเดียวเลยโอเคไปนะ มันย่ำขาเหมือนเดิมซ้ายขวาซ้ายห้าหกนะ เหมือนปะเหมือนเป็นปะเหมือนเป็นปะ
ครูปอรำเป็นเหรอโอ้โห เป็นใช่ครับ
โอเคทีนะไปนะไป ไม่หนูช้าๆทำทุกอย่างช้าหมดแต่ว่าเพียงแค่ให้พลังมันอยู่ตรงเนี้ยห้าหกนะเป็นยังไงนะ หนูต้องแบบมีจริตในเนี้ย หนูเคยเห็นปะพี่นี่เปิดดูเลยนะ YouTube เนี่ย ไปเซ็กนะเป็นยังไงนะอ่ะจีบก่อนก็ได้แล้วไป แสดงว่าค่อยๆปล่อย หมอลำเขาจะปล่อยจีบช้ากว่าของภาคอื่น โอเคแสดงว่ามุกต้องค่อยๆปล่อย5 6 7นะเป็นยังไง อ่ะเล่นได้เลเวลนี้นะแต่ว่าไม่เอาเข้าตัวนะ เฉียงไว้ใช่ นี่ปึ๊บยาวใช่ไหม ยาวพอจะมาปุ๊บ อยู่ข้างนอกบังอย่าให้มันเห็นนั่นแหละไปเซกัน
ดูลำมั่วๆนะคุณ
แอน ใช่พยายามเงี้ยชึบ เลี้ยว เนี่ยมันก็คือจีบปล่อยจีบปล่อยแหละแต่เพียงแค่ให้มันอยู่ข้างนอกอ่ะมาเรียนอย่างนี้ก่อนนะ ตีดังปึ๊บ ปึ๊บเอาม้วนเลข8แวบ แวบ แวบ แวบมันตีโรตีอ่ะลองมาจับกัน โรตีทางนี้ เลี้ยว ตีโรตีไปใหม่มันเป็นเลข8เห็นไหมชึม
ตีโรตี
ชึบ
โรตี
โอเคเปลี่ยนเป็นจีบ
โรตี
ฮึม
โรตี
เออ
ฮึบ
ชึบเวลาทำนะเวลาตีอ่ะสะบัดปั้ม ฟึม ฟึมใช่ฟึบ แสดงว่าเวลาอ่อนอ่ะอ่อนและสะบัดอ่อนและสะบัด อ่อนและสะบัด ผมศิลป์จะโทรมาด่าพี่ไหมเนี่ย <laughs> ฟึม โอเคเวลาทำสองมือเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยเลื่อนลง ชึบใช่ five six ของพี่เป็นชนีบ้านมือห้าหกนะ เล่นได้นะประมาณนั้นเอานิดหน่อยพอเป็นกิมมิคลองดูนะ five six seven เป็น เนี่ยหนูอย่ารีบฟาดดิเอาให้มันรู้สึกแสดงว่าไล่มาตั้งแต่ไหล่ถึง เหมือนแจ๊สเชิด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 เหมือนกัน five six seven eight เอารู้สึกเยอะๆลองดูนะหมายถึงว่า ไล่ feel จากจนถึงเนี่ย จะได้ดูว่าแข็งแรงขึ้น five six seven ไป เปิดเพลงดีกว่ามาเราไปกัน มุกลำเป็นเถอะ please
คิดฮอดฮอด
ทำไปก่อน
เดี๋ยวหนูขอวางไม้ก่อนนะ
ได้ มา
ดูครูเปาดิ
มาลำแล้ว มาลงมาลงลง ลงขึ้นขึ้นอีกข้าง ไปลงลงขึ้น
โอ้ทำไมมือหนูไม่
มุก
งง
เอาไปมา
ความหักแต่ปานนี้
ฮะ
ตัวออยให้มาตามมุก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอคอย5 นาที
5 ทีครับผม
ให้มุกลำอยู่ การลำของมุกวันนี้คือลำ โอเค เอาอย่างงี้เวลามุกดูไม่มีแรงเพราะว่ามุกไล่เส้นอย่างนี้ไม่ได้ ไล่กระดูกไล่ความรู้สึกอ่ะ มันต้องค่อยๆเหยียบดูนะถ้าหนูไปมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะมันดูไม่มีแรง ค่อยๆไล่มันจะ control ใช่อย่างเงี้ย five six seven ไป เอาให้รู้สึกก่อน ค่อยๆ ปล่อยให้มันวิ่งเร็วขึ้น5 6 7นะชึมชึบโอเคลองตีวง โรตีวันนี้จ้า
โรตีจ้า
บายมุก โอเคของแม็กไม่มีอะไรแม็กกับ feel ล้วนๆแต่เพียงแม่ เรียง dynamic ของแม็กก่อน
ครับ
แต่ของมุกเนี่ย
มุกยากอยู่
โอ้ลำ
โอเคมาฟ้า
โอ้ยอีกนะ ลำอีก
นี่นะแต่มุกต้องย่อให้พี่ได้นะ
โอเคโอเค
ใช่ใช้สะโพกแกว่งแล้วลง
แล้วมือมันอะไรไงคะ
มันจะไม่ขัดกันถ้าหนูเดินอย่างนี้ได้ มันจะไม่ขัดกันไอชีนะ5 6สิริพรของพี่มา 5 6 7 ไป เอาสองมือก่อนเนาะ5 6นะ มาแข่งกันเหมือน battle ลำไฟซิงแฮนไป ลงมาลงมาลงขึ้นแล้ว ไปสลับข้าง เอ้ยมือเร็วไป แล้วมันจะเป็นปลาหมึกโอเค ทางนี้ เลขแปดเลขแปด
อ๋อเลข8แบบนี้ใช่ไหมคะ
โรตีก่อนโรตีอันนี้ทางนี้ใช่ไหมไม่เอ้ยลืมแล้วเนี่ย
อ๋อโรตี
โอ้งงไม่ใช่โรตีแล้วไม่เหมือนเดิมลำเลยแล้วกันไหนๆก็ลำไปละ
คล้ายจันทราที่แส
ชื
งดวงดาวมันอุ่น
บ ชืบ
คล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อน
โอเค ที่มันไปได้เลยอ่ะ
ไป วันที่อาทิตย์ร้อนแรงและที่ฟ้านั้นไม่เคยเกิดใครคนนี้มันมีเงา
สมมติทำอย่างเงี้ย แค่นี้ ปลอมๆก่อน ชืบห้าหกแขน ลำเลี้ยวเข้ามา เลี้ยวเลี้ยวเข้ามาคือนั่นแหละประมาณนี้
หายใจ
ช้าๆแต่เวลาทำนะ เขาเรียกอะไร เอาจริตเข้ามาเยอะๆหมายถึง ใช่หนูต้องบิดเวลา บิดช้ามันจะดูดีกว่าบิดเร็วไปสิแก ช้าช้า แสดงว่า ทำได้มา five six seven เป็นยังไงนะน้องมาลำเป็นยังไงน้องมาลำเคยฝัน จะซ้ำจังหวะกันเลยเคยฝันเคยฝันนิดหน่อยประมาณนี้นิดเดียวนะลองดู เฮ้ยลำได้แล้ว มีชัยไปกว่าครึ่ง ช้าๆเหลือมือเดียว ไหล่สะโพก
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมันคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ
ใช่ลองเปลี่ยน
วันที่อาทิตย์ร้อนแรงและที่ฟ้านั้นไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนยังเงา
มันคล้ายๆ contem เหมือนกันนะเอาจริง เดี๋ยวพี่เขาส่งให้หมดเลยทุกอย่าง
หายใจ
ใช่ได้
พูดมาได้เลย
ที่จริงได้นะ five six เอาบิด
โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนก่อนฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลง ไม่มีฝน
มุกเป็นคนมีหลังอยู่แล้วอะหมายถึงว่าหลังไม่เข้ามามันได้
งามแห้งเหี่ยวขาดความรักไร้กำลัง หัวใจ
เล่นไป ได้ไป นิดหน่อย
มันมีปัญหากับหมุนบรรยากาศ
โอเค คือจะบอกว่าพี่ที่จริงว่า พี่ไม่ได้กำหนดแบบต้องท่านี้ท่านี้มุกพยายามเป็น feel แบบเวลาพี่สวมเป็นนักร้องใช่ไหมหมายถึงพี่จะทำยังไงก็ได้ให้เห็นหน้าแต่ว่าอย่างเงี้ยหน้าก็ต้องเห็น เริ่มจะบังหน้าแล้วอ่ะมามุมนี้ เริ่มจะท่าเยอะไปเราจะรู้สึกเองแอนเห็นว่าพี่ก็จะหยุดปกติน้อยๆน้อยๆเอา feel ใส่ลองดูอีกทีนะมันจะคล้ายๆเดิมแต่เพียงแค่มันจะไม่เหมือนเดิม
ประเด็นคือมุกเอามาเหรอ อ๋อคิวมาห้อง
ของแม็กก็ไปเต้นเพลงนู้นอ่ะ
เต้นนะ เยอะมากโอ้
เยอะมาก แต่วันนี้ไม่เยอะวันนี้ไม่เยอะ
ไม่มีฝนฟ้าครามงาม
เอาความรู้สึกไปก่อนนะ
แค่เกี่ยวขาดความรักและกำลัง
ลุกขึ้นไปนิดนึงรอ
หัวใจ
ก็ น้อยๆน้อยๆโอเค แต่พี่อ่ะไม่ได้ให้มุกเป็นแบบสาวบ้านขนาดนั้นนะแต่พอ เดี๋ยวมันที่จริงมันมีเล่น curve หมายถึง มันเหมือน improvise แต่ว่าไม่ใช่มุกจำ feel ก่อนนะ feel เมื่อกี้หนึ่ง มุกลองไปเรียงสั้นยาวของท่าหมายถึง ประมาณละรู้สึกปลาหมึกเยอะไปเบา เบา and ได้ แต่ไม่ต้อง traditional มากนะไม่ต้องแบบ เข้าไปใน culture มากครับประมาณนิดนึงเอา feel และปล่อย ก็ยังคิดถึงเธอเป็นตัวเองเข้าใจปะ ประมาณหนึ่งเพราะว่าเพลงร็อกมันจะคู่กับผู้หญิงเซ็กซี่ มันจะไม่คู่กับแบบ ตอนนี้มันยังไม่เหมาะที่จะคู่กับผู้หญิงอ่อนแอ เข้าใจใช่ไหมเพลงนี้นะ เอาประมาณหนึ่งลองให้รู้สึกก่อนแต่ว่าไม่เดินเข้าหาแม็กเลยนะ อยู่คนละที่กัน